ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าวคุณก๋วยเตี๋ยวเรือพรีเมียมของดีเมืองปากน้ำนะถ้ารู้จักคนนี้แสดงว่าคุณไม่ใช่คนดีแล้ว
กลุ่มไหน
<laughs> เดี๋ยวต้องลองชิมดู อือหือโอ๊ย
เฮ้ย
<laughs> ไม่ถ้ากากหมูอร่อยขนาดนี้นี่ขอสูตรได้ไหมแจกให้เพื่อนๆได้ไหมนะ
คุณมาถึงปากน้ำแล้วนะครับ
อันแน่ เหมือนโหวิธีการคือแคบหมูสวยงามแล้วระหว่างรอดูดิหดใจจริงๆไม่ใช่เก๊กฮวยนะเนี่ยอันนี้ของจริงเลยทีเนี้ย สวัสดีครับเก่าพบกับCOOKKIMAOผม มอไซค์ไม่มีด้วยวันนี้วันนี้จะตั้งใจไปทำบุญใช่ไหมวันนี้อ่าแล้วก็ผ่านปากน้ำพอดีเขาเรียกปากน้ำสมุทรปราการนะที่นี่นะก็เลยมาร้านนี้เลยครับผม
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าวคุณก๋วยเตี๋ยวเรือพรีเมียมของดีเมืองปากน้ำนะต้องบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมเองนะรู้จักกันวันนี้ผ่านมาแล้วก็คือมาแวะชิมซะหน่อยบอกเลยคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนฉายาของแกก็คือซันโตรี่บอยเฮ้ยมีคนสะดุ้งนะแต่จะมีแค่คนกลุ่มเดียวที่สะดุ้งแหละที่คนถ้ารู้จักคนนี้แสดงว่าคุณไม่ใช่คนดีแล้ว
กลุ่มไหน
<laughs> เดี๋ยวไปดูว่าร้านเขาเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรกินบ้างนะไปไปดูเลยเจอแล้วเจอตัวแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ป้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่ครับพี่ป้อ
สวัสดีครับแฟนๆกุ๊ก
หนุ่มเมืองปากน้ำแต่ในความจริงคือซันโตรี่บอยนั่นเองเฮ้ย
อุ้ย
ไม่แต่ว่าผมเป็น question mark ไว้นะเพราะว่าคนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้แต่ถ้าคนรู้แสดงว่า
อ่า ใช่ครับ เขาจะรู้ว่าผมเดินทางเยอะขนาดไหน
คุณ เออ ถ้าคนรู้นี่คุณคุณไม่ใช่คนดีนะผมบอกให้ ตอนแรกรู้จักกันครั้งแรกไม่คิดว่าขายก๋วยเตี๋ยวนะเพราะว่ารู้ฉายาก่อนไง
<laughs> อ้าว อ๋อทัวร์อย่างเดียวอ่า
นึกว่าทำแบบอย่างอื่นทำทัวร์ทำอะไรอย่างเดียวแต่แต่พวกนี้ยังทำอยู่ไหมทัวร์พี่
นี่เลย บ้าง รับงานบ้างเป็นครั้งคราว
บ้างใช่ไหม อ่ากระกระซิบมาหลังไมค์ได้เดี๋ยวให้ contact
แล้วแต่ เออเอ้ย
<laughs> อ่าวันนี้มาพูดเรื่องร้านดีกว่าแต่ก็ชื่อร้านก็บอกอยู่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
คือ product หลักก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ครับที่ที่ร้านเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามขายน้อยกว่าหม้อไฟที่ร้าน
อ๋อขายหม้อไฟเยอะกว่า
ใช่ครับลูกค้ามาทานหม้อไฟหม้อไฟไม่ใช่สุกี้ไม่ใช่หม้อไฟ
หม้ออะไรนะหม้ออะไรนะ โอเคหม้อไฟ <laughs> หยอกหยอกอ๋อเป็นเป็นหม้อไฟแบบจุ่มใช่ไหมพี่แล้วก็มีเส้นมีอะไรให้
ใช่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟใช่
แต่จริงๆเมนูเยอะเมื่อกี้ผมแอบดูเมนูแล้วแต่เราไปดูเมนูเลยดีกว่ามันจะไม่ต้องไม่ต้องพูดซ้ำสองรอบนะไปเข้าดูเมนูเลยลุยมาแล้วครับเมนูจริงๆมีเยอะแยะมากมายนะแต่อันนี้คือแบบ
อ่ะ ครับคนนี้เลือกมา
เลือกมาก่อนว่าเป็นทีเด็ดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วอ่า
อ่าอันนี้เริ่มต้นจากอะไรพี่อันนี้นี่จะเป็นธรรมดาใช่ไหม
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็นชามเล็ก ชามเล็กเริ่มต้นเลยธรรมดาเลยสี่สิบห้าบาทครับใช่ครับ
สี่สิบบาท สี่สิบห้าบาทอันนี้เป็นหมูนะ
ใช่ครับ
นี่คือคุณมาเนี่ยก็คือแบบไม่ต้องไม่ได้เป็นแต่จริงๆมันมีไฮไลท์เยอะนะอันนี้คือเริ่มต้น
ใช่ครับเริ่มต้น
ที่นี่เริ่มต้นก็คือสี่สิบห้าบาทก็คือจบเดี๋ยวเราชิมแบบมาตรฐานก่อนนะเอาแบบว่าเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นก่อนเปิดนานยังพี่
ใช่ครับ ที่ร้านเปิดมาห้าปีแล้วครับปีนี้เข้าสู่ปีที่ห้าใช่ครับก็
จริงเหรอพี่ คุณนานนะ
มาเพิ่ง renovate เมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ย ตัดใจลอมยอมทำ renovate ร้านเลย
อืม
อ่า
หอม
เครื่องแต่ไม่ได้ใส่เผ็ดมากเพราะมีเด็กทาน
อืม ถ้าผมเติมผมจะเติมเปรี้ยวกับเผ็ดเพิ่ม
อืม
อันนี้มีความหอมมีความหวานแล้วจริงหอมเครื่องยาจีนนะ
อ่า ครับโอ้ที่ร้านต้มน้ำซุปทุกวันนี่ค่าน้ำซุปแพงเลยเพราะว่าใช้ใช้เครื่องยาจีนอ่ะใส่ถุงใส่ถุงขาวไว้อะที่ไว้ต้มเจ็ดอย่างเครื่องยาจีนเจ็ดอย่าง
อ่า อืมเปลี่ยนบ้างไหมหรือว่าทั้งเดือนเลย
เฮ้ย <laughs> เวลาเราแพ็คเราแพ็คแพ็คไว้หลายๆวันไงแล้วก็ใช้วันละถุงวันละถุง
อืม หอมไปทางเครื่องยาจีน
พอแล้วอย่ากินเยอะเดี๋ยวอิ่ม
หลายเมนูเหรอ เออจริงๆเขาอะโฆษณาบอกว่าที่เนี่ยหม้อไฟขายดีมีเนื้อใช่ไหมเนื้อดีๆเนื้อญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
<laughs> อืม ใช่ครับใช่ครับมีเนื้อ
แต่ผมมาทั้งทีก็อยากกินแบบโอจีโอ
ธรรมดาก่อน
จีไงอ่าอันนี้มีหมูตุ๋นใช่ไหมครับ
อ๋อ ลุย ลุยเลยลุยเลยใช่ครับอันนี้อ่า
ก็คือมาตรฐานดีนะหมายถึงว่ารสชาติเนี่ยคือไม่จัดมากแต่หอม
ใช่ อือหือ
อันไหนต่อดีครับ
อ่าเฮ้ยแต่กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องใส่ใส่กากหมูไปด้วยกินกับน้ำไปด้วย
เฮ้ยเออแต่ว่าที่นี่เขาบอกกากหมูดังไหมอ่ะพี่
ใช่นี่เป็น product หลักเลย วันธรรมดาทำสิบกิโลวันเสาร์อาทิตย์ทำยี่สิบสามสิบกิโล
ทำทำทำขายเหรอพี่
<laughs> ทำขาย
<laughs> ทำทิ้ง อันนี้น่ากินนะอันนี้จริงๆมันคือกากหมูจะมีสองแบบใช่ไหมที่เป็นมันมันมันเปลวก็คือที่ไม่มีไม่มีหนัง
ใช่ครับเป็นมันเปลว อ่า ไม่มีหนัง
แต่อันเนี้ยมันมือเหมือนแบบแคบหมูจิ๋วใช่ไหม
ใช่ครับเป็นสะโพก
ดู แล้วก็ลองชิมดู อือหือ
อืม
โอ๊ย
เฮ้ย <laughs> ไปหาหมอแล้วไปหาหมอ
<laughs> กรอบมาก
อ่า
รสชาติเค็มแปร่มแปร่มอร่อยนะกินเปล่าได้เลยเนี่ย
ลูกค้าส่วนใหญ่นะมาครั้งแรกอ่ะก็จะกินอันนี้ก่อนแล้วพอเขาเคยกินอันนี้แล้วเขาก็จะกินอันนี้
อืมอร่อย อันนี้คืออะไรครับ
ยำครับเป็นกากหมูยำแซ่บครับ
อ๋อคือเพิ่มเมนูมาเป็นยำด้วยนี่เราต้องใช้ช้อนหน่อย
โอ้ ใช่เลยลองเลยลองเลย
ก็คือมีน้ำคลุกคลิก
ใช่ครับ โอ้นั่นเลยเต็มคำเต็มคำ
โอ้ดูดิ เต็มคำเลย เด็กอ้วนก็ถูกใจหน่อย
ถูกใจ ผู้หญิงผอมๆสายคลีนมายังยังต้องสั่งกิน <laughs> ทีเด็ดทีเด็ด
อืม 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 อันนี้ดีอ่ะพี่
ใช่
ดีเลย
ใช่
ถูกใจเลยอันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรทั้งนั้นเลย
กินไงคนละถ้วยอ่ะอย่างเงี้ย
ถ้วยเท่าไหร่เนี่ยครับ
<laughs> ถ้วยนี้สามสิบเก้าบาทครับ
สามสิบเก้าบาทเองเหรอ
ครับผม
ถูกนะคุณลองมากิน
ครับผม
ผมแต่เมนูเยอะเอาอะไรต่อดีพี่
อ้าวลองเลยอยากชิมอะไรดีอ่ะชิมเกี๊ยวสักชิ้นหนึ่งอ่ะ
อันนี้คือ น่าจะยำใช่ไหม
อ่าใช่ครับเป็นเหมือนต้มยำแห้งอะครับใส่หมูสับอ่าเป็นเกี๊ยวกรอบ
ยำเกี๊ยวกรอบอ่ะพี่ ดูดูกุ้งเขานะตัวเบลเลอร์เลยนะ
อ่า
แต่ไม่ใช่กุ้งแห้งนี่
กุ้งฝอยครับเป็นกุ้งกุ้งฝอยกรอบ
อ่ากินเหมือน
อ่า
นี่เลยน่ากินนะแล้วตัวนี้ขายดีเฮ้ยแล้ว
เออ ใช่ครับพวกนี้ขายดีทุกทุกอันเลยทั้ง Delivery ทั้งที่ร้านขายดีหมดเลย
เกี๊ยว เกี๊ยวเขามีไส้ข้างในอีกอีกทีด้วยไหม
ใช่ครับเป็นเกี๊ยวหมู
เกี๊ยวหมูด้วยเท่าไหร่ครับอันนี้
จานนี้ หกสิบเก้าบาท
อืมอร่อย
กินง่ายๆรสชาติกินง่ายๆเฮ้ยร้านนี้เน้นกับแก้ม
ทำไมมันเหมือนกับแก้มหลายอันจัง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรเนี่ย
<laughs> แต่เป็นร้านกลางวันไง
<laughs> ทำไมเปิดไกลจังพี่
เอ้าผมอยู่ปากน้ำผมเป็นคนปากน้ำโดยกำเนิด
อ๋อคนที่นี่เลยใช่ไหมพี่
เกิดมาจากที่นี่แล้วใช่ครับก็
ก็เลยก็เลยมาเปิดที่บ้าน
ใช่แล้วเป็นที่แบบที่ของญาติญาติที่ตัวเองอ่ะที่กงสีอ่ะ
เพราะว่าจริงๆร้านใหญ่มากเลยนะพี่
ครับผม
ใหญ่กว่าร้านก๋วยเตี๋ยวปกติอ่ะ
เออ <laughs> มาเดี๋ยวไปลองชิมลองชิมสักลูกหนึ่งอันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อ
ไม่ใช่เอ็นเนื้อพี่
ใช่ครับ
ทำเอง
ไม่ทำเองโอ
<laughs>
เอ้ยมันชอบ้เป็นเนื้อนี่
อะไรนะ
เอ็นเนื้อชอบไหม
เอ็นเนื้อไม่ชอบอ่ะชอบเอ็นหอยเฮ้ยอะไรเนี่ย มาคุยเรื่องซันโตรี่ต่อดีกว่านะ
เฮ้ยได้
พี่เล่าหน่อยทำไมพี่เป็นเป็นซันโตรี่บอยได้ช่วงนั้นอายุเท่าไหร่พี่ตอนที่ทำ
สิบกว่าปีก่อน นะช่วงเดินทางบ่อยๆอ่ะเราแบบเดินทางบ่อยๆเพราะ ผมก็รักทำทัวร์ไงแล้วผมก็พอมีประสบการณ์ในการทำบริษัททัวร์นะครับก็เลยทำทำทัวร์แล้วพอมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เราหลุดไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งแล้วเราคิดว่า <laughs> เราก็เลยเอ๊ะ
อืม อืมครับ เดี๋ยวอีกเรื่องนึง อ่าต่อต่อต่อ
ทำทัวร์อะไรที่แบบลูกค้าอยากไปแล้วแบบเราเองก็มี passion ในการอยากไปด้วยก็เลยลอง
อื ม
ลองดูแล้วมันประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
รู้กันนะรู้กันนะคนไม่รู้ลองไป
รู้กันรู้แล้ว
ศึกษาดูว่าคืออะไรนะเอาเป็นว่าต่อต่ออันนี้คืออะไรเนี่ยเรา
<laughs> อันนั้นหยกเบตง
หยกเบตงคืออะไรครับ
อ่าอันนี้เป็นเมนูที่ผมตั้งชื่อว่าหยกเบตงเพราะว่าได้ซีอิ๊วจากเบตงมา
เอาได้ซีอิ๊วจากเบตงมา
ใช่ครับแล้วก็เลยแล้วก็เลยมาประยุกต์เป็นเมนูเหมือนข้าวต้มแห้ง feel เหมือนกินข้าวต้มแห้ง
อันนี้มีหมูหวาน
หมูหวานที่ใส่ข้าวคลุกกะปิอ่ากากหมูกุ้งฝอยพอคลุกรวมกันใช่ครับ
กากหมูกุ้ง แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วอุ้ยใส่ซีอิ๊วเบตง
อืม
ใส่อ๋อแต่ใช้เป็นบะหมี่หยกแทน
อ่า
อ๋อซีอิ๊วนี่คือซีอิ๊วของเบตงใช่ไหมครับที่เอามาขอชิมแบบว่าเส้นหมี่กับซีอิ๊วก่อนนะ
ใช่ครับ
อืม อืม พอดีเลย
รสชาติมันจะกลมกล่อมเด็กทานได้อันนี้ไม่พอไม่ได้ใส่พริกก็ไม่เผ็ดตัวรสซีอิ๊วกับบวกกับน้ำหมูหวานนิดนึง
เฮ้ยพอดีเลยเพราะว่าซีซีอิ๊วเนี่ยมันออกเค็มหอมแล้วไปเจอความหวานของหมูหวานเฮ้ยอันนี้ดีพี่อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
มันก็จะ ตัวนี้เจ็ดสิบเก้าบาทครับ
อืมราคาไม่แพงนะเพราะว่าวัตถุดิบเขาใส่แบบเต็มพิกัดมีกากหมูมาให้ในตัวด้วยไม่ต้องสั่งกากหมูเพิ่มเลย ไปคำหนึ่งครับ ดีอะพี่โอ้ยเมนูค่อนข้างหลากหลายนะเกินร้านก๋วยเตี๋ยวไปนะเขาบอกรู้จักพี่ป้อได้ไงรู้ไหม จะดีไหม
<laughs> ต้องเล่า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 อ่า
เคยไปร้านเชฟโน้ต
ร้านลูกพี่อ่า
ก็ไปดื่มนี่แหละดื่มไปมาก็รู้จักเขาแล้วก็อ๋ออุ้ยซันโตรี่บอยเอ้าทีนี้เราก็เคยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ปุ๊บปั๊บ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 แล้วก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
อืม <laughs> อุ้ย เป็นเรื่อง เออ
แต่ไม่ธรรมดาหรอกผมบอกเลยมาต่อต่อดีกว่า
นะ
โอ้โหเปลี่ยนเลยตอนนี้เปลี่ยน feel เลยนึกว่าอยู่ร้านชาบู
ไอ้
แต่จริงๆนะต้องต้องบอกก่อนก่อนที่จะเข้าเมนูหลักคือร้านพี่ก็เกินร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
คุณดูเลยเดี๋ยว insert ให้ดูนะร้านคือแบบตกแต่งห้องแอร์แอร์สี่ทิศทางมีทำไมถึงทำร้านหรูขนาดนี้พี่แล้วคนจะกล้าเข้าเหรอเนี่ย
<laughs> เออ ก็เพราะว่าลูกพี่ไง
ลูกพี่ใครพี่
นั่งกินเหล้ากันอยู่ทุกวันนะ
อ๋อเชฟโน้ตเหรอ
เขาบอกว่า
ไอโดนเขาปั่นอีกแล้วนั่นแหละ
เออเขาบอกเฮ้ยไม่ทำร้านไม่รวยนะเว้ยอ่า
อ่าก็เลยจัดซะหน่อย
ซะหน่อย
เพื่อนๆเห็นก็มีความใส่ใจนะบางทีอยากให้ลูกค้านั่งสบายๆมีเมนูพรีเมียมกินต่อให้อยู่ปากน้ำก็ตามนะ
ใช่ครับ ใช่ มันมีคำอยู่คำหนึ่งเลยเป็นนั่นคือจุดประกายเลย
ว่าพี่ ว่าคำว่าอะไรพี่
ลูกพี่ใหญ่ลุงเหมียวลุงเหมียวเลินจะลุงมากินที่ร้าน
ลุงเหมียวว่าไงพี่
มากินที่ร้านบอกเอ๊ะกูไม่มาแดกร้านมึงแล้วกินหม้อไฟที่เหงื่อไหลยันง่ามตูด
อ๋อร้อนใช่ไหม
เออ
ก็เลยต้องได้เป็นเนรมิตห้องแอร์ให้เลยใช่ไหมพี่
นั่นแหละ เออ
เอามาแล้วดูดีโอ้โหดูดีมากแนะนำหน่อยพี่นี่เป็นเนื้ออะไรพี่
อ่า โอ้อันนี้เนื้อฮิมาวาริอ่า
อ่าฮิมาวารินี่คือเป็นเนื้อของญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเนื้อสายพันธุ์ญี่ปุ่น
อ่าแล้วก็มีตัวของสันคอ
อันนั้นหมูอ่ามันชุดในชุดหม้อไฟอ่ะเราจะมีหมูมีเนื้อมีชุดเล็กชุดใหญ่ชุดเล็กนี่ไว้กินสองคน
อ๋อ อ่าอันนี้คือชุดใหญ่
พอดีพอดีอันนี้คือชุดใหญ่กินสามสี่คนอ่า
อืม เฮ้ยแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือขาดไม่ได้ก็คือโหระพานะอันนี้ใส่ใส่ไปเลยไหมพี่
ลงโยนจัดการเลยจัดการเลยใส่เลยใส่เลย
ใส่ไปเลยนะ ใส่ไปเลยนะป้าบเขาให้
อ่าใส่เลยอ่า
ป้าบเขาให้ แล้วชุดนี้ก็คือจะมีเส้นมาให้ด้วย
ใช่ครับในชุดก็จะมีเส้นมาให้ด้วย
เส้นสี่ห้าแบบแต่จริงผมเส้นไม่กินแล้วได้ไหม
ได้
เออเดี๋ยวอ้วนไม่ใช่หรอก
เออ ถ้าแบบเสาร์อาทิตย์นะที่เขามากันเที่ยวกันคนในเมืองก็มาทานร้านผมเสร็จแล้วตอนเย็นก็ไปบางปูดูนกต่อ
อ่าดูนกดูไม้ลูกชิ้นเอ็นเนื้ออร่อยนะครับไม้เท่าไหร่พี่
แต่อันนี้ขายเป็นชุดชุดสามไม้สี่สิบเก้าบาท
อร่อยอร่อยครับพี่
ครับผม
หอม
เด้งเด้งไม่แป้งไม่แป้ง
อะไรนะพี่
ไม่แป้ง
ไม่ไม่เนื้อเลย
<laughs> แป้งล้วน
เหมือนใส่ผงกลิ่นเนื้อ
เออแป้งล้วนแป้งล้วนแป้งล้วนอ่า
หยอกหยอกพี่หยอกอ๋ออันนี้อันนี้เป็นชุดที่ไว้ลงใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ลงเลยดีกว่า
อ่ามามา
แล้วเดี๋ยวเนื้อพวกนี้ค่อยแกว่งเอาใช่ไหมพี่
ใช่ครับมา
ดูดีนะ
อ่า
นี่นี่ชุดชุดนี้เท่าไหร่อ่ะพี่
ชุดเนื้อเดี๋ยวผมลงราคาไว้ข้างล่างให้
อ่าได้ครับผมเจ้าของร้านยังจำไม่ได้
ไม่ได้ แหวง
เนื้อดูดีมากนะ
อ่า
คือแบบว่าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดานะครับแวะที่นี่นะอ่ะลองดูแกว่งเนื้อนี่อย่าให้สุกมากนะ
อ่าฮะ เอ้ย
มีไหมที่นี่อาบน้ำเนื้อมีไหมที่นี่กูว่ามีแต่อาบน้ำน้องอ่ะที่เนี้ย
เอ้ย
ไปครับ
อ่ะ
เยี่ยม
เนี่ยพอ
ไม่ต้องปรุงเลยอย่างเงี้ย
โดนน้ำนี้เข้าไปแล้วกินมีกากหมูไปด้วยโอ้โห
อืม แจ่มเลยเอ้ยนี่เมื่อกี้ชิมนิดนึงอันนี้ที่เก๊กฮวยอะไรพี่
อันนี้เราต้องเราต้องหมดแก้วอย่าแผ่วไหม
โอ้ตายเบาหวานเบาหวานขึ้นเลยนะทั้งนั้นน่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยหวานแต่หอมดีนะเก๊กฮวยอ่ะพี่
ไม่ต้อง เป็นชาเก๊กฮวยครับเก๊กฮวยผสมชา
กินแบบเต็มที่เลยดีกว่า
อ่าเลย
อันนี้คือในเวอร์ชันที่ผมไม่กินเส้นแล้วนะเพราะว่ากับข้าวเยอะไงเดี๋ยวอิ่ม เนี่ยนี่คือเป็นเนื้อสดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนื้อสดกับลูกชิ้นนะจริงๆถ้าอย่างผมนะผมบอกก่อนเวอร์ชันผมคือผมเป็นคนกินเผ็ดนะผมเติมแค่เปรี้ยวกับเผ็ดพอเลยพอรสชาติมาทางหอมหวานเรียบร้อยแล้วไปครับลองดู
อือฮึ
เวอร์ชันเด็กอ้วนไหม จริงๆผมกินก๋วยเตี๋ยวนะผมใส่อย่างนี้เลยแหละ
<laughs> เออ
ใส่ไปเลย
ขอคลุกหน่อยให้น้ำมันเข้า
อ่าเนื้อตุ๋นแล้วแล้วพี่ป้อยอยู่ทุกวันไหม
ปกติอยู่นะครับก็จะอยู่ร้านประจำ
อืม
ถ้ามาเสาร์อาทิตย์อะอยู่แน่นอนเพราะว่าคนจะเยอะหน่อยก็ต้องอยู่วันธรรมดาก็อาจจะมีไปข้างนอกทำธุระบ้าง
อืมอร่อย คือเป็นรสชาติที่แบบว่าทุกคนน่าจะกินได้ เพราะเพลินๆเลยอันนี้
กากหมูล้วนๆนะอร่อยนะ
กากหมูล้วน
มาว่ากากหมูกัน
ๆกากหมูอร่อยแบบ
เอ้าทีเด็ดอ่ะเป็นของประจำร้านเลยตั้งแต่เปิดเลย
กินกับน้ำซุปนี่คือเป๊ะเลยอ่ะ
เพราะแต่ว่าทีแรกอะตอนเปิดร้านมาผมทำกากหมูเป็นแบบมันเปลวอะนะ
มันเปลว
ทำมาได้แค่ครึ่งเดือนเท่านั้นแหละแล้วก็ไม่เอาละคือแบบเลิกเลิกเวอร์ชันนั้นละ
เพราะว่าอะไรพี่
แล้วก็มาหาสูตรทำแบบนี้
เพราะว่าอะไรพี่
มันเปลวมันนิ่มอ่ะมันนิ่มเร็วมันหืนเร็วคือมันอยู่ได้ไม่นานอ่ะ
อืม
แบบไม่ต้องถึงข้ามวันนะแบบแค่เช้าบ่ายๆก็หืนแล้วผมก็ว่ามันไม่ค่อย
อืม
work เท่าไหร่ก็เลยหาสูตรทำที่เป็นแบบนี้
แต่แบบนี้สะใจกว่านะกินกรอบแล้วก็มีเนื้อข้างล่างด้วยเนื้อมันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้ดูดิหมดเลย
อ่า
ไม่ถ้ากากหมูอร่อยขนาดนี้นี่ขอสูตรได้ไหมแจกให้เพื่อนๆได้ไหมนะ
เอ้าเขาเรียกว่าอะไรสร้างงานสร้างอาชีพ
สร้างงานสร้างอาชีพอ่า
กลัวอะไรอะครับคุณมาถึงปากน้ำแล้วนะครับอ่า
อันแน่ เป็นไงที่อยู่ใจถึงไหม
เออ
เดี๋ยวแจกสูตรกากหมูเลยนะ
ไปดิเดี๋ยวพาไปทำเลย
จัดไปอันนี้ครับไปก่อนจะไปผมบอกเลยอันนี้การันตีอร่อยมาก
โอ้โห
ดูดิแสดงว่าหน้าเนื้อใหญ่มากเลยพี่ใช้เนื้ออย่างดีนะ มาครับลงรับหน่อยลงรับหน่อยสูตรอร่อยเนี่ย
อันนี้ช่วงอะไรช่วงอะไร
ช่วงไม่มีช่วงครับช่วงตอนนี้ก็ช่วงบ่ายอะพี่แดดร้อนๆเลย
<laughs> นี่นะครับเมนูเด็ดของที่ร้านครับตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยขายดีที่สุดแล้ว
อ่าก๋วยเตี๋ยวขายได้ไหมไม่ได้เลย
ครับผม ก๋วยเตี๋ยวขายไม่ได้ขายได้แต่กากหมู
<laughs> อันนี้อันนี้เวลาไปซื้อบอกเขาว่าอะไรพี่
<laughs> มันแคบ
มันแคบ
มันแคบมันแคบ
อ่ามันแคบก็คือมันเป็นหนังติดมันที่เป็นส่วนสะโพกเขาเลยเรียกแคบสะโพกถูกไหมพี่แล้วสั่งเขาหั่นมาเลยอย่างนี้เหรอ
อ่า สะโพก อ่า อ่า คือผมใช้เยอะไงให้ทางโรงงานเขาทำให้แล้ว
อ่าดูไซส์หน่อยเผื่อเพื่อนๆไปสั่งว่าเอาไซส์ไหนดี
อ่าฮะ ใหญ่เล็กนี่ตามความชอบเลยนะครับ
แต่พยายามให้มันใกล้ๆกันไว้แล้วกันจะได้สุกพร้อมกันใช่ไหมพี่พอได้อย่างนี้ปุ๊บแล้วทำไงต่อพี่
อ่า ของผมเองอ่ะวิธีของผมเองผมไปต้ม
เอาไปต้ม
ก็จะไปต้มน้ำก่อนต้มนิดนึงให้เปลือกให้น้ำมันเดือดแล้วหนังมันตึง
อ่า
อ่าให้มันตึงขึ้นมาแล้วเราก็
ก็คือให้มันสุกเลยไหม
นิดหน่อย
สุกนิดหน่อยเพราะจริงๆมันเล็กๆนี้มันสุกง่ายอยู่นะ
อ่าเพราะ ใช่เพราะยังไงเราก็ต้องเจียวอยู่แล้วอ่าต้องเจียว
อ่าครับ
process ที่นานที่สุดคือเจียวครับผมไป
อ่ะไป ตรงนู้นเหรอ
ไปดูกัน
ไปไปดูกันเมื่อกี้ดิบๆปุ๊บแล้วก็เอามาต้มใส่น้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วต้องปรุงอะไรไหมพี่
ต้มทำความสะอาด ในขั้นตอนนี้ผมใส่เกลือไปนิดนึง
ใส่เกลือไป
ไปประมาณสองช้อนอ่าสองช้อนแค่นั้น
อ๋อใส่เกลือไปสองช้อน
ครับผมแล้วก็มีผงวิเศษ
ว้าท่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 า
อ่า
ขาดมาได้เด้อ
อ่าหนึ่งนิดนึง
เนี่ยหม้อหม้อนี้ก็คือหมูสิบโลใช่ไหมพี่
สิบกิโล
มันหมูสิบโลใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือสองช้อนแกงนี่นะพี่นะแค่นั้นเลยนะพี่
ใช่ครับ
พอเดือดปุ๊บเราทำไงต่อ
เนี่ยเราไปแล้ว
ฮะ
ลงลุยแล้วลุยไฟแล้ว
อ๋อแต่ว่าไม่เอาน้ำลงใช่ไหมเอาแต่ตัวเนื้อลงไปใช่ไหมพี่
ไม่เอาครับใช่ครับ อ่า
อ่ะเราดูเลย ต้มให้เดือดพอใช่ไหม
เนี่ยต้มแบบต้มอย่างเงี้ยต้มเดือด ไม่ได้ต้มเอาเปื่อยอ่ะต้ม
ไม่ต้องเอาเปื่อยต้มเอาแค่เดือดใช่ไหมพี่
อ่า ใช่ครับ
ตึงๆเอาตึงๆ
อ่า
ไม่แล้วต้มเพื่ออะไรพี่
ให้หนังมันตึงให้มันสะอาด
ให้หนังมันตึง
อ่า
แล้วเราก็คือเอาที่ต้มเสร็จเนี่ยเจียวต่อ
ใช่ครับ
เจียวก่อน
ใช่ครับ
อ่ะลุยเลยครับพี่
อ่าแต่เนี่ยตอนก่อนเจียวผมจะใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงเพราะว่าถ้าไม่ใส่น้ำมันเลยเอาลงไปเจียวเอามันออกเลยมันติด
มันติด
แค่นั้นแหละขี้เกียจสับมันติดเลยเอาน้ำมันเลี้ยงไว้หน่อย
อ่า น้ำมันเลี้ยงไว้นิดนึง
ใช่
อ่าโอเคมาเมื่อกี้นะน้ำไม่เอานะเดี๋ยวระเบิดหมดก็มาเจียวอย่างนี้ต่อเลย
ใช่ครับ
คือเจียวให้น้ำมันมันออกมาถูกไหมพี่
ใช่ครับเจียวให้น้ำมันหมูออกมาให้หมดมันจะได้แห้ง
เอามาให้หมด ให้แห้งปุ๊บแล้วก็แช่เหรอพี่
ใช่แล้วก็แช่ทิ้งไว้
คืนหนึ่ง
คืนหนึ่ง
วันนี้พี่ทำก็คือทำทำทุกวันไหมพี่อย่างเงี้ย
ใช่ครับอันเนี้ยทำทุกวัน
อ๋อคือหมายถึงว่า
ใช่
process ก็คือทำทำตอนบ่ายๆ
ใช่ครับ
แช่คืนตอนเช้าปุ๊บทอดแล้วขายแสดงว่าก็สดใหม่ทุกวันถูกไหม
อ่าเช้ามาทอด ใช่ แน่นอนสดใหม่ทุกวันแล้วก็ตัวน้ำมันเองอ่ะผมก็เอาไปขายขายได้ใช้เองด้วย
นั่นแน่ เอาขายนะ อ่าก็คือใช้มาลองเมื่อกี้แหละ
ใช่ครับ
แล้วก็ก็ขายน้ำมันหมูด้วยที่นี่
ใช่น้ำมันหมูก็เอาไปทำผัดกะเพราด้วย
อ๋อ
เอาไปทำกับข้าวหน้าร้านด้วยครับแล้วก็ส่วนส่วนที่เกินขึ้นมาก็จะมีร้านค้าแถวเนี้ยร้านข้าวแกงร้านข้าวมันไก่แล้วเขาก็ใช้น้ำมันหมูเขาก็มาขอซื้อ
อ๋อก็ได้ได้ประโยชน์ รับซื้อ คือถ้ามีขนาดว่าเหลือไปขายแสดงว่าคุณก็คิดเอานะกันว่า
อืมเยอะขนาดไหน
วันหนึ่งเขาเยอะขนาดไหนอ่ะอ่ะเดี๋ยวมารอดูตอนที่น้ำมันมันออกหมดแล้วนะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวมาดูว่า process การแช่เป็นไงแต่ว่านี่ใกล้เสร็จแล้วไปมาครับมาครับต้มเนี่ยใส่สองช้อน
ใส่เกลือสองช้อนต้มอ่ะ
อ่าแล้วก็ตอนเจียวเนี่ยก็ใส่เพิ่มอีกประมาณนี้
ครับผม
นี่บอกลายแทงนะอันนี้สิบโลนี่เกลือชูรสผสมกันประมาณนี้โอเคไหม
อืม
บอกแค่นี้ก็เยอะแล้วอ่า
อ่า
อ่ะลุยเลยครับ
ไป
แค่นี้เองเหรอครับ
แค่นี้แหละ
สิบโลปรุงน้อยนะพูดถึงอ่ะนิดเดียวเองนะพี่นะเพราะว่า
เออ นิดเดียวไม่อยากให้รสมันเค็มไง
เออเพราะว่าเดี๋ยวไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวแล้วมันจะพากันไปเค็มใช่ไหมพี่แต่ถ้าเกิดคุณทำก็คุณก็ปรุงตามใจชอบอ่ะใช่ไหมเพื่อนๆไปทำอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใส่หลายแซ่บหลายเฮ้ย
<laughs>
เสร็จแล้วตอนเนี้ย
แล้วระหว่างรอดูดิ
อ่า
ปวดใจจริงๆไม่ใช่เก๊กฮวยนะเนี่ยอันนี้ของจริงเลยทีเนี้ย
<laughs> นี่ ได้แล้วนะตอนเนี้ย
อันนี้คือพอพอน้ำมันออกหมดแล้วเริ่มแห้งก็คือยังไงต่อพี่
ใช่ครับปิดไฟเลยครับ
ปิดไฟเลยเหรอ
อ่า แล้วปิดไฟเลยไปก็ทิ้งไว้ละท
อ่ะบายปิดไฟ ทิ้งเลยเหรออ้าวแล้วไม่กินเหรอ
ิ้งเลยทิ้งไว้เลยเอ้ย
<laughs> พอมันลดอุณหภูมิลงมา
ใช่ครับ
ก็ทิ้งไว้เลยทั้งคืนถูกไหมครับ
ข้ามคืนเลยพรุ่งนี้ค่อยมาทำ
แล้วงี้ผมต้องอยู่ทั้งคืนคืนนี้เลยเหรอ
ใช่ดิก็เราจับเราเริ่มแล้ว
<laughs> ตาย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 ไหนแล้วต้องเอาซะหน่อยนะพี่นะ
โอ้ อ่ะถูกต้องถูกต้อง
ไปครับ
มีฟอง
มีฟองจริงๆอันนี้ เดือดซ่า
เอาอย่าแผ่ว
ไหนบอกจะไปทำบุญไง
<laughs>
วัดยังไม่ได้เข้าเลยเอาซะแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูอันนี้มันเสร็จแล้วนะพี่นะ
ครับผม
โอเคครับอ๋อนี่คือหลังจากแช่คืนหนึ่งเลยนะแช่น้ำมันทิ้งไว้คืนหนึ่งใช่ไหมพี่มันจะเป็นอย่างนี้นะเอาคุณดู
อืมใช่
แล้วพอแช่คืนหนึ่งปุ๊บเมื่อกี้น้องเขาเปิดไฟแล้วก็เจียวได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หลังจากหนึ่งคืนไปแล้วนะน้ำมันที่แช่นี่คือน้ำมันที่ที่มันออกจากหมูใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เป็นน้ำมันที่ออกจากหมู
อ่า
เป็นน้ำมันหมูเลย
จริงๆวิธีการเนี่ยคล้ายๆกับแคบหมูเหมือนกันนะ
เนี่ยครับ ไฟไม่ไม่แรงมากครับ เดี๋ยวมันจะไหม้อ่าไฟกลาง
ไฟกลาง จริงๆมันมีเทคนิคสมมติมันคล้ายๆหมูกรอบอย่างเงี้ยถ้าคุณใช้ไฟแรงใช่ไหมมันจะฟูจริงแต่มันจะกรอบไม่ทนใช่ไหมพี่
อืมใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดใช้ไฟกลางไล่มาเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกไล่ความชื้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะกรอบทนกรอบนาน
อ่า อ่า อ่า
ที่นี่ก็เทคนิคนั้นเลย
ใช่ สร้างงานสร้างอาชีพไป
โอ้โหไม่ธรรมดาเราไปต่อยอดได้เยอะนะนี่นี่เริ่มพองแล้ว
เดี๋ยวมันจะป๊อแปะแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะถูกต้องเร่งไฟแรงเหรอ
ดูดิดูดิดูดิ อ๋อต้องเร่งไฟแล้วที่นี่แปลกนะใช้แต่ผู้หญิงอย่างเดียวเลย
ครับ อ่า
เรานี่
เฮ้ยเขาอยู่กันได้ไง
โอ้โห
เขาอยู่กันสนุก
เขาเคยจีบเคยอะไรไหมครับเจ้าของร้านเคยจีบเคยอะไรไหม
โอ้ ถามเด็กเนี่ยผมเคยเห็นแฟนเห็นแฟนผมสักคนไหมเนี่ย
เออ แล้วถ้ามีอะไรโทรหาเลยนะเดี๋ยวตำรวจเอาตำรวจลงมาได้ <laughs> หยอกหยอกอ่าเนี่ยทอดจริงๆประมาณแค่ประมาณแค่สิบนาทีเองนะ
<laughs> ไม่เกินนั้นนะครับอ่า
ไม่เกินสิบนาที
เราก็ดู เราก็ดูผิวมันพอมันพองแล้ว
ดูดิ มันพองแล้วอ่ะ
เพราะถ้าปล่อยเกินไปกว่านี้ เดี๋ยวมันจะดำ
มันจะไหม้แล้วทีนี้เดี๋ยวเลยป้ายใช่ไหม
<laughs> เออ
อย่างที่บอกนะครับใช้ไฟกลางนะแล้วเขามาเร่งไฟตอนหลังแค่แป๊บเดียวเอง เราต้องตักลงตับตับอะไรอีกไหมพี่
ค่ะค่ะ
ตักอีกใช่ไหม โรยอะไรอีกไหมพี่ชูรสโรยอีกไหม
ไม่ไม่แล้วครับ ไม่
พอแล้วอ่ะ
ชูรสไม่ใส่
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเราไปตากไว้กี่นาทีครับอ๋อนี่ดูดู มีช็อตตากด้วย เหมือนโหวิธีการคือแคบหมูจริงๆเลยอ่ะสวยงามทอดรอบเดียวใช่ไหมพี่
อันนี้รอบเดียวครับ เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรอเย็นแล้วมาชิมกันนะโอเคไหม
เย็นเลยเหรอ
อะไรนะ
รอเย็นเลยเหรอเออ
เออเพราะตอนนี้บ่ายโมงแล้วรอสักห้าโมงทุย เต็มอิ่มวันนี้อ่า
จุกไหมจุกไหม
จุกมากเพื่อนก็ได้สูตรด้วยได้สูตรกากหมูไปทำแบบสร้างงานสร้างอาชีพด้วย
ใช่ครับ ยินดีด้วยความยินดี
เออแต่ว่าเนี่ยพี่ป้อเขาแจกทุกอย่างแล้วก็ต้องมาชิมร้านเขาด้วยนะอ่าพี่ป้อฝากร้านแบบเต็มๆสักรอบพี่
โอเค ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณนะครับ อยู่ที่ถนนสายลวดนะครับ ปากน้ำสมุทรปราการ ฝากมาชิมกันได้ครับ ร้านเปิดทุกวันครับ แปดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งครับผม
อ่าเดี๋ยวขึ้นเบอร์ขึ้นอะไรไว้ให้นะ
ครับผม
ที่สำคัญเนี่ยนะไม่ได้มีแค่เมื่อกี้นะจริงๆก็มีข้าวมีอะไรด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ มีเมนูข้าว มีอาหารจานเดียว อ่า
อ่า คือสมมุติคนผ่านมาเที่ยวว่างั้นเถอะลองมาดูเพราะว่าเมนูหลากหลายกระพงกะเพราอะไรก็มีหมดนะวัตถุดิบก็ใช้อย่างดีนะส่วนใหญ่
เออ วันไหนไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเอาแวะเข้ามากินข้าวกะเพรานะครับ
อ่า
มีหมูมีเนื้อ อ่า มีข้าวคลุกกะปิ มีใช่ครับ
มีข้าวคลุกกะปิด้วยเหรอครับ
อืม
คือว่าครบรสเขาเรียกครบรสก็ลองมาดูนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณของดีปากน้ำโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมอุดหนุนเขานะเพราะว่าอุตส่าห์แจกสูตรของที่ขายดีที่สุดแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเจอคลิปหน้าครับ